หนุ่มกรรชัยเดือด โพสต์ฟาดหลังทนายตั้มบอกทนายหญิงเก็บเงินค่าออกรายการโหนกระแสลั่นถ้าใจกากก็อย่าปากเก่ง เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันที หลังทนายตั้มได้ออกมาพาดพิงไปยังทนายผู้หญิงรายการหนึ่งที่เรียกเก็บค่าออกรายการโหนกระแสเป็นเงิน 300,000 บาท โดยท้าให้ไปสอบถามหนุ่มกรรชัยดู ซึ่งประเด็นดังกล่าว หนุ่มกรรชัยได้พูดผ่านรายการข่าวใส่ไข่ โดยยืนยันว่าทางรายการไม่ได้เรียกเก็บเงินแต่อย่างใด แต่ว่าพอทนายตั้มพูดแบบนี้ ถ้าคนฟังไม่ดี มันจะฟังเป็นสองแบบ และเปิดให้ฟังชัดเจน เขาใช้คำว่า ทนายผู้หญิงคนหนึ่งเก็บเงินค่าไปออกรายการโหนกระแส เก็บเงินลูกความตัวเอง 300,000 บาท คือเรื่องนี้ทนายตั้มให้ไปถามหนุ่มกรรชัย เราก็ต้องตอบว่าเคยได้ยินอันนี้จริงๆ เคยได้ยินเพราะว่าเคยมีกลุ่มทนายที่ไม่ใช่กลุ่มทนายตั้ม เป็นทนายกลุ่มหนึ่งเขาพูดกัน ว่ามีคนไปออกรายการโหนกระแสแล้ว ทนายท่านนี้เก็บเงินจริงหรือเปล่า แต่ไม่ได้เกี่ยวกับรายการนะ เหมือนทนายท่านนี้เขาเก็บเป็นค่าวิชาชีพ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นค่าวิชาชีพ แต่จริงๆแล้วเหมือนเป็นเงินค่าเสียเวลาที่เขาต้องไปออกรายการด้วย เก็บ 300,000 รวมค่านิดๆหน่อยๆ ก็เป็น 350,000 ที่ได้ยินมา จากนั้นหนุ่มกรรชัยก็ยืนยันว่าไม่เคยเก็บ แต่ยอมรับว่ามีคนที่ติดต่อมาออกรายการจริงๆ เขาขอออก โดยจะขอซื้อเวลารายการที่จะออก จะจ่ายเงินให้ เพื่อที่จะมาออกรายการ แต่ตนเองดูบริบทของคนที่จะมาออก รู้สึกว่าเหมือนมีการมาฟอกตัว ไม่สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่จะมีลูกค้าที่มาขอออกรายการขายของ อันนี้ชัดเจน เพราะต้องมีเงินเข้ามาเพื่อขายของ ไม่งั้นรายการก็อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าจะมาซื้อเพื่อขอชุบตัว ขอพูดอย่างนั้นอย่างนี้หน่อย ไม่มีวัน ผมพูดเลยไม่มีวัน แต่ก็ต้องระวังหน่อย พอทิศทางมันไปหลายทาง ตนเองก็งงเหมือนกัน ว่าทำไมอยู่ดีๆ ถึงวนกลับมาหา ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่า หลักฐานเรื่องนี้ตัวเองก็มีอยู่ในมือ แต่มันไม่ใช่เรื่องของเรา ใครเสียประโยชน์ ก็ควรมาออกรายการ เรียกร้องความเป็นธรรมเอง จะให้เราพูดไปก่อน มันก็ไม่ใช่ ล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์เดือด ผ่านเฟซบุ๊กหนุ่มกรรชัย โดยได้โพสต์ภาพตนเองพร้อมระบุว่า ถ้าใจกากก็อยากปากเก่ง เป็นแค่สัมภเวสี อย่าเสอะทำตัวเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ